และก็น้องโบนภาดา
พอวี่เดินทางมาถึงแล้วนะครับผมเนาะ
ตอนนี้ทุกคนก็กำลังแต่งตัว
นั่งโต๊ะ ข้างๆเลย
ปะแปมมานี่ปะแปมยังไม่ได้เครื่องมูอยู่ค่ะ ขนาดเอะปานนี้ยังว่างามทอมูค่ะ
แม่นติพี่
ค่ะ
ป้าจะแปลว่า โอ้ในกลุ่มปิดจะผ่านเป็นที่138 บาทเท่านั้นครับผม
โอ้ได้กินอีหยังตุ๊ตุ๊
โอ้ยสิไม่ได้กินอีหยังเลย
อ้าว
ฮะ
มื้อนี้มื้อพิเศษอาบน้ำสองเที่ยอยู่
บ้านผมหนองบัว
โอ้ป้า
ผมมาจากหนองบัวลำพูน้ำ
โอ้สา
สงสัยผมได้กินผมครับผมท่านอาบอยู่ครับผม
ฝนตกหนักแม่นครับ ฝนตกแห้งครับ
ว่าอยู่
ครับ
โอ้ยเนาะสมัยตะกี้นี่ฝนตกนี่โอ้โหได้ลี่กันอยู่ว่าสันละเดี๋ยวนี้สำบายแล้วทีมงานสาวน้อยเฮาด้วยแห่งสนับสนุนแห่งใจของพี่น้อง FC แต่ว่ามื้อนี้ก็อย่าลืมสนับสนุนเขากลุ่มปิดนำกันแล้วกันพี่น้องเลย นะครับผมเอาขึ้นบินมีซีนอนจะไปใส่เบิด
อยู่นี่ละไอ้
อยู่นี่ติ
อันสิทาให้เจ้าเว้าจบยานเว้าสวนกันอย่ามันฟังบ่หูเรียงสัน
บรรยากาศก็ เปียกซุ่มเลยนะพี่น้องมื้อนี้
เฮากับสิบ่เว้าหลายใหญ่ห้างกับพี่น้องในช่วงนี้กับพบปะพูดคุยร้องเพลงสู่พี่น้องฟังจากเพลงสองเพลงก่อน
ครับ แม่นเอาลองเพลงเป็นยุติ
ค่ะ เอา มาสมัครอยู่นี่มาเป็นหมอลำตัวพี
มาเป็นหมอลำ
แม่นค่ะ
อันผู้นี้ที่ร้องหงทองขนองลำมือนั่นน่ะ
แม่นอยู่ค่ะแต่ว่าเป็นหยังคือเรียนดนตรีบ่ถือหูค่ะ
โอ้โหปัญญามาโทษเข้าเสยแม่ บัดคืนเรื่องสายลมกับโซยพระต้องกับไปคนละทีมละแดนกับว่าดี
ยินดีต้อนรับคุณพ่อวีระพงษ์นะคะหัวหน้าคณะหมอลำศิลปินภูไทยด้วยนะคะ
ครับผม โอ้โห สวัสดีครับผม
อีพอเดินทางมาหอดแล้วครับผม
อันนี้ อีพอดาราเฮาได้นี่
แม่นครับ
เราเล่นหนังสองเรียงผู้ดิ
เรื่องไหนเนี่ยไอ้
บ่สิเป็นค่ายอ้อกับแมนเป็นพอพระเอกครับแล้วก็เรื่องถ้วยไทยบ้านกับแมนอีพอวีระพงษ์วงศ์ศิลป์นะครับสุดยอด
คิวทองมากเลยนะคะคุณพ่อ
ครับ
เพิ่งตอนนี้ทางวงก็กำลังดำเนินการซ้อมเหมือนกับวงเราเลยนะคะ
แมน
แต่ว่าอีพ่อเหมือนนั่นสิบอกให้ฟังค่ะ
อีพอ ครับเป็นยังไงครับ
เพิ่นโกนหัวอีหลีได้ค่ะเล่นไพ่อ่อนนะคะ
โอ้เล่นเป็นพระนะ
แม่นค่ะเอาไอ้คู่หู
คิดว่าดอกวะ
ได้ยังมาแล้ว
แต่ว่าอีพอเขาเล่นแล้วมีตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งดิ
ตำแหน่งอีหยังล่ะค่ะ
โอ้ย
เราเป็นด็อกตัว
เขาไปฟังแล้วเว่าประจำ
ด็อกเตอร์
โอ้ หรืออย่าเบาเว้นวรรคได้ล่ะ
ขออภัยตัวหนังสือมันห่าง
ว่าอันนี้ปรากฏกับปากกาบอกมากเลยว่าอันนี้
เอาหยอกแล้วเล่นซื้อๆดอก เออนะครับผม ป้าฝนตก
อย่าลืมค่ะพี่น้องค่ะเอาร้องเพลง
เดี๋ยวใหญ่มอบผลงานเพลงให้กับพี่น้อง FC ทางบ้านตอนนี้นะครับสวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดในผ่านช่อง YouTube นะครับผม
ครับ
7,400 ท่านครับคิดถึงท่านครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงแน่นอนตัวนี้
อย่าว่ามาเบิ่งคุ้มเซิงเด้อ
พอ
เขาถาบงคุ้มเซอร์ครับ
ไป ด้วยปากมัน
เพลงอันนี้เอาออกจากหัวข่อยได้หน้าวัน
เอ๊ะติ๊กต็อก
ดังอยู่ในคลิปเดียวทั้งคลิปเดียวทั้งติ๊กต็อกว่าสั่นจนข่อยสิร้องได้แล้วเนี่ย ต้องอ่อนซ่อน
เอาลองแล้วก่อน
เขาลองกันเบิดทุกคนเหรอตัวใหญ่
เอาเลี้ยงไผ่บ้านได้ลอง
เหลือเจ้าตัว
เจ้าก็ลองมาดิ
เลี้ยงผู้ใดอีก เอาจังสี่เอ้ยเป็นผู้ยิ่ง
เออ
อย่าเสียสาระ
เออ
ให้ผู้ชายลองก่อน
ผู้ชายลองก่อนมาที่เอาน้องบอยนะครับผมน้องบอยศิลปินนะครับจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องใหม่นูเจนนะครับผม
ครับ
หนุ่มรอไทยบ้านครับเดี๋ยวบอกผลงานเพลงให้พี่น้องได้รับชมได้รับฟังกันเด้อครับพี่น้อง
แม่ครับผม
สร้างฝันด้วยกันบ่ครับ
สร้างฝันด้วยกันบ่ มาสั่งป้าไผ่สิมาสั่งฝันน้ำเพลินมาบาท
ครับพ่อพี่เดี๋ยวไอเอง
เฮ้ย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 ผู้ชายผู้ชาย
กินกันเองก็ได้ก็
จะพวกสองเขาฮอตไม่ถึง เอออ่ะฟังผลงานเพลงจากไอบอยสุดรอเฮาสร้างฝันด้วยกันบ่มาสั่ง ฟ้ามวล
ฟังเพลงมวลกันนะครับ ช้าๆได้หน่อยครับ
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจเด้อขอบคุณพี่น้องนะครับ ทางไลฟ์สดนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมท่านผู้ชมนะครับพี่น้องที่เดินทางมาหอดแล้วเด้อครับผม และไม่กี่วินาทีข้างหน้านะครับผม ท่านจะได้รับชมกับโชว์ที่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ จากทีมงานสาวน้อยเพชรแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ในครั้งนี้ครับ
เพลงเก่ากว่าเรามันก็ลืมเนาะ
เขาเป็นคนที่เราเอาเก่าเรา
มันหลุดลงที่จะมา เอามอบให้ พิธีกรสาว น้องของผมนะครับ พิธีกรหนุ่ม
ค่ะ
ไป
แต่ว่าหนูอยากฟังผู้หนึ่งร้องค่ะ ไอ้แต่ว่าหนู
นี่นั่นเนาะ
เอาปากมานะ
เอามาครับ
เพิ่นสิว่าบ่มีมารยาทได้หนิสูงกว่าผู้ใหญ่ สวัสดีค่ะ
โอ้
พี่น้อง
นักข่าวดังเนี่ย
ร้องเพลง
เดี๋ยวมันเสิร์ฟซอยจูได้แม่
เอาเพลงไหนอ่ะ
อันนี้แอดมินพ่อวีระพงษ์ พ่อวีเปิด
เอาเพลงนี้นะคะพี่น้องค่ะ
มา
เพราะว่า
ถอดบาง
เพลงเดียว
หาโมงเลย
เอาชายอิสระ
ปอปลาใส มาผู้เดียว มาแล้ว เต็มเกือบทุกโต๊ะแล้ว
พี่วรชัยต่อ ต่อเลยค่ะ
บรรยากาศนะครับผม
กำลังสิม่วนบ่อะพ่อ ป๊าด มื้อนี้เทิงพระเอกใหม่พระเอกเก่าดั้งเดิม เฮาก็เก่าแต่เป็นอยู่โดนแล้วได้เนาะ เฮาก็ใหม่ทุกปีคือเก่า
อย่าว่าเรื่องเก่าอะไรมันถึงคนละคน
พวกบักเขียบมาให้เจ้า
แม่นแล้ว มันจะได้แซ่บบ่ สุกไปบ่เขียบ
มาแซ่บแซ่บ เอาไว้เด้อ
อ่ะ วรชัย สวัสดี สวัสดีพี่น้องนะครับเด้อ ฟังเสียงม่วนๆ จากน้องสาวหล่า
ลืมเบิ่งตะล่ะ ว่าคือเสียงพระเอกวรชัยแท้
เอา แม่นอยู่ติครับ
คือจังสิแม่นนี่ล่ะ
คือว่าเอิ้นว่าเป็นน้องต๋อม น้องต๋อมมามาติน้องต๋อม
ฮะ บ่มาดอก เพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นพุ้นล่ะ ครับผม อันไหนอะ
อันนี้ล่ะ
อะไรอะ โอ้ยเนาะ
สวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน
ก่อนคนนอกใจแค่บาท
ไปกอดที่ยังคนนอกใจ อายุอยู่ใกล้ๆ นี่ก็บ่กอดเลย
โอ้ย
เนาะ
ก็อ้ายบ่ได้มักหนู หนูสิไปกอดอ้ายได้จังใดล่ะคะ
มาก็มากอดโลดเนาะ
ขอบคุณ
กอดพี่กอดอ้ายกอดชายที่เป็นอย่าง
คลิปนี้ก็สั้น ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน
ฝากเพลงสาวอีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะพี่น้องคะ